ทุกเช้าก็ต้องตื่นมาก่อนพระอาทิตย์ เพื่อมาล้างจานของเมื่อคืน เพราะใครครับ <laughs> เพราะเมียครับ จริง ๆ ผมก็ไม่ได้ชอบนะ แต่มันก็ไม่เคยรู้สึกว่าฝืนใจเลย เพราะผมรักเขา บางวันรู้สึกตัวอีกที ก็กลายเป็นแม่บ้าน full time ไปแล้ว เสื้อในผ้าถุงอะไรไม่เคยรอดมือผม เมื่อก่อนคิดว่าดอกไม้เป็นเรื่องของผู้หญิง ตอนนี้ผมรู้ชื่อกลีบกุหลาบหมดทุกพันธุ์ ไอ้เบิ้มเพื่อนข้างบ้านแม่งก็ไม่ช่วยอะไร วันๆแซวว่าเป็นทาสเมียทาสเมีย งั้นเหรอ <laughs> ใช่ครับ ผมเป็นทาสเมีย แต่ผมเต็มใจ เขาทำทุกอย่างเลย ไม่เคยบ่นเลยสักคำ คืนนั้นเขานั่งกินข้าวเงียบผิดปกติ ผมยังนึกว่าเขาจะโกรธอะไรอีก ขอโทษนะ ที่ชอบสั่ง แต่จริง ๆ เราแค่ไม่กล้าบอกว่ารัก เช้าวันต่อมา เธอล้างจานแทนผมครั้งแรกในชีวิต ใส่ผ้ากันเปื้อนแรงหัวใจผมด้วยนะ ผมยืนยิ้มแบบโง่ๆอยู่ข้างหลัง แค่เห็นเขาทำอะไรให้ผมบ้าง มันโคตรมีความหมาย ต้น วันนี้ไม่ต้องล้างจานนะ แต่อยู่กับเรานานๆได้ไหม ตั้งแต่นั้นมาเราล้างจานด้วยกันทุกวัน ไม่มีใครเป็นทาสใครอีกแล้ว มีแต่คนที่รักกัน